สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามาชมบอนสีสวยๆป้าเขียวอีกแล้วนะคะป้าเขียวจัดเป็นชุดนะคะ เป็นลูกไม้ไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อ่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนจ้า โทร add ไลน์หาป้าเขียวนะคะ ชอบชุดไหนนะ ค่ะป้าเขียวยังมีใบช้ำฉาขายนะคะ เอฟ ซี โลละยี่สิบบาทค่ะ ค่าส่งห้ากิโลสามสิบบาท ปลายทางก็ก็มีนะคะ แต่ปลายทางส่งส่งสิบโลขึ้นไปจ้ะสิบโลก็ส่งนะจ๊ะ เป็นปลายทางนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มชุดที่หนึ่งกันเลยนะคะป้าเขียวเขียนว่าสองร้อยเจ็ดสิบบาท พร้อมส่งนะคะอันนี้พร้อมส่งนะ จัดส่งให้ฟรีนะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ไม่เสียค่าส่งแล้วจ้ะนะคะ มาชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ลูกไม้สวยๆหน้า หน้าเปิดๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในนี้ได้ไปเป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะ ได้ไปหลายต้นจ้ะ แล้วส่วนนี้ค่ะลูกไม้สาย dark นะคะ เอฟ ซี เนี่ยโตไปเขาจะด่างนะคะเขาไม่ได้อยู่แค่นี้นะไหนดูดูใบเขาสิคะแต่ละใบเขาจะออกมาไม่เหมือนกันจ้ะนี่อยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ เป็นฟอร์มกอหมดแล้วนะไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นต้นเดียวนะจ๊ะ นี่นะคะ ไม่ได้เป็นต้นเดียวค่ะ ไปหลายต้นนะคะ แล้วก็มาต้นนี้ค่ะ สวยๆเลยเนี่ยค่ะ นี่ต้นนี้ นี่กระถางหกนิ้วนะคะ นี่นะคะต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่ ชอบชุดไหนโทรหาป้าเขียวนะจ๊ะสองร้อยเจ็ดสิบส่งให้ฟรีนะคะสองร้อยเจ็ดสิบส่งให้ฟรีค่ะ ได้ไปสามกระถางนะจ๊ะ ชุดที่หนึ่งนะคะ อันกระดาษอันนี้วางก่อน ค่ะมาชุดที่สองจ้านี่นะคะ หน้าไม้แบบนี้เลยมันเป็นฟอร์มกอหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไม่ใช่ได้ต้นเดียวนะคะ ลูกไม้เขาจะเล่นสีไปมากกว่านี้อีกนะคะ ไม่ได้อยู่แค่นี้นะนี่นะคะ นี่คือชุดที่สองจ้ะสองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ นี่นะคะโทนนี้โทนนี้ก็ได้ไปสองต้นนะคะ กระถางนี้นะ อยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วค่ะ นะคะเข้ามาอีกกระถางนึงนี่เลยค่ะ นี่นะ อันนี้เป็น ลูกไม้ของ อ่ากุมภกันนะคะ กุมภกันกับ ทศกัณฐ์นะคะ เป็นลูกไม้นะ อันนี้นะ เป็นลูกไม้นะคะ หน้าตาเขาจะสวยนะคะ เนี่ยนะ สวยมากๆค่ะ ได้ไปสามกระถางเท่ากันนะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ชุดที่สองจ้ะ ค่ะ ต่อมาชุดที่สามนะคะ ต้นนี้เหมือน เหมือนไอ้หมื่นเลยนะคะ เหมือนไอ้หมื่นเลยเนาะ ต้นนี้เนาะ เหมือนไอ้หมื่นเลยนะคะนี่นะ เป็นลูกไม้นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ นี่นะคะ เอฟ ซี ลงไปดูนะคะ นี่เหมือนไอ้หมื่นเลย ต้นเนี้ยประมาณว่าเหมือนมากเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นลูกไม้จ้ะ แล้วก็มาต้นนี้นะคะ นี่ออกใบ เขียว หม่นๆแต่ว่าสวยนะคะโหลดใหม่มาสวยมากค่ะ ก็ได้ไปสามต้นนะคะ กระถางนี้ได้ไปสามต้นไหมเนี่ย สามต้นนะคะ กระถางนี้ได้ไปสามต้นนะจ๊ะนี่นะคะ กระถางนี้ได้ไปสามต้นจ้ะ ทุกทุกกระถางเป็นฟอร์มกอหมดนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ชุดที่สามนะคะ อันนี้ชุดอยู่ในชุดที่สามจ้ะนี่นะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ ชอบชุดไหนโทรหาป้าเขียวเลยนะคะอันนี้ นี่หัวนี่พร้อมผ่าแล้วนะคะ หัวพร้อมผ่าค่ะ หรือว่าถ้ายังไม่ผ่าหัวเขา ก็เอาไว้ทำดอกก่อนได้นะคะ ตัดใบเขาทิ้งบ้างก็ได้ค่ะ เพราะเขาจะออกดอกเร็วนะคะ ชุดที่สามนะคะอันนี้ชุดที่สามจ้ะสองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมานี่เลยค่ะ นี่เป็นลูกไม้ทศกัณฐ์ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่เป็นลูกไม้ไก่นี่จะสวยมากนะคะ เวลาโตไปแล้วจะสวยมากเลยจ้ะ นี่นะคะตอนนี้อีกนี่ค่ะ เป็นบอนใบ ทรงกลมนะคะ บอนใบทรงกลมเป็นได้ไปหลายต้นค่ะ เอฟ ซี ได้ไปหลายต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอจ้ะ ค่ะมาต้นนี้ค่ะ ศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองค่ะ นี่นะคะ ชุดที่สี่ค่ะ ได้ไปทั้งหมดสามกระถางเท่ากันจ้ะเป็นฟอร์มกอหมดนะคะ ไม่ได้กระถางเดียวมีหลายต้นนะคะ ในกระถางเดียวมีมีสองต้นขึ้นไปค่ะ นี่นะคะสามกระถางสองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ ชุดที่สี่จ้ะ ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้านะคะ นี่นะคะ ดูบอนสิคะใบเขา สวยมากค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ ขายหงสุวรรณแต่ไม่ใช่หงสุวรรณนะคะ เป็นลูกไม้นะโตมาน่าจะสวยมากกว่านี้นะคะ นี่นะ ค่ะ อันนี้เหมือนซับพุ้นผลเลยจ้ะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ อยู่ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้น ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ปานตะวันค่ะ สวยๆเลยค่ะ อยู่ในชุดที่ห้าจ้ะ ชุดที่ห้านะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางหกนิ้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่หกค่ะ อันไม้นี่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี เลี้ยงนอกตู้ได้เลยเนาะไปถึงก็ ถ้าใบไหนอย่างเงี้ยใบไม่สวย เอฟ ซี ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะ แล้วก็เอาเอาถาดน้ำรองนะคะ ค่ะเลี้ยงนอกตู้นะคะนี่ อันนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ อันนี้สาย dark ๆนะคะ เอฟ ซี เวลาเนี่ยเขาต้นนี้เป็นบอนทรงเตี้ยนะคะ เป็นทรงเตี้ยเนาะนี่นะคะ เป็นทรงเตี้ยได้ไปได้ไปเกือบสามต้นนะคะเนี่ยสามต้นนะคะ ดูนะเขาแตกลูกออกมาแล้วค่ะ สวยค่ะ นี่ไงต้นนี้ไง ชุดที่หกนะคะ ชุดที่หกค่ะ ที่ป้าแมวเคยบอกว่าลูกสยามนฤมิตนะคะต้นนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่ ได้นี่ไปอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะได้ไปทั้งหมดสามต้นค่ะ สามกระถางค่ะสามกระถางได้ไปหลายต้นจ้ะ ชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หกค่ะสองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งให้ฟรีจ้ะ จ้ามาด้านนี้เลยบอน นี่ดูใบค่ะสิทรงผิวสีแดงสดเลยนะคะ สีแดงสดเลยค่ะต้นนี้นะคะ เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะเป็นฟอร์มกอจ้ะ แต่ละต้นเป็นฟอร์มกอหมดเลยค่ะ สวยๆทุกต้นค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ดูดูใบเขา ค่ะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ จ้ามาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะอันนี้มีค่าส่งนะจ๊ะซื้อกระถางเดียวก็ได้นะมีค่าส่งจ้ะอันนี้ มิ่งมเหสีนะคะมิ่งมเหสีจ้ะอันนี้นะคะมิ่งมเหสีมีอยู่สามกระถางนะคะ กระถางละหกสิบบาทจ้ะนี่นะคะกระถางละหกสิบบาทค่ะมิ่งมเหสีนะคะ ต้นนี้ชื่ออะไรเนี่ยป้าเขียว
ไก่
นี่
ไอ้ คุณเท่าพ่อหลวง
ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเท่าไหร่หกสิบบาทเหรอ
เอ๊ะ
ใช่ไหม
ไอ้
ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ เอฟ ซี ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะนี่นะกระถางนี่นะคะ มีสองใบหนึ่งหลอดนะคะห้าสิบบาทจ้ะ บางกระถางก็เข้าสามใบเข้าสี่ใบแล้วนะคะเอาซื้อไปเลี้ยงฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนจ้ะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นหนุมานหักดาน เจ็ดสิบบาทนะคะป้าเขียวขายกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ หนุมานหักด่านจะสวยเหมือนบ้านป้าแมวเลยนะคะใบขาวออกชมพูนะคะหนุมานหักด่านจ้ะ นี่นะคะมีมาแบ่งปันให้แค่สามกระถางจ้ะ ไก่แดงเท่าไหร่นะป้าเขียว
ไข่ ไอ้ไม่ใช่ไอ้ไก่ฟลอริดา
ไก่ฟลอริดาเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ หนุมานขัดสมาธิ
ขัดสมาอ่าอ่า
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทค่ะหนุมานขัดสมาธิเจ็ดสิบบาทพญาเสวกเท่าไหร่จ๊ะ
อันนั้นห้าสิบบาท
พญาเสวกหรือปัญจเวกเนี่ย
พยา
พญาเสวกห้าสิบบาทจ้ะเศรษฐีสุพรรณเหลือหนึ่งกระถางจ้ะบันนี้ป้าแมวขออนุญาตตัดทิ้งเลยนะเพราะหลอดใหม่เขาออกมาแล้วสวยมากค่ะนี่นะหลอดใหม่ออกมาแล้วนะสวยมากค่ะ อันนี้อะไรเนี่ยทิ้งไปเลย เศรษฐีสุพรรณต้นนี้ขายให้เอาไปเอาไปเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี
เหลือ
เจ็ดสิบบาท
เออเจ็ดสิบ
อืมเจ็ดสิบบาทนะคะ คังจินดานะคะ เอฟ ซี คังจินดาค่ะเป็นฟอร์มแบบนี้ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะฟอร์มสวยมากค่ะเอาไปหกสิบบาทจ้ะนี่นะคะป้ายเขียนว่าหกสิบบาทจ้าคังจินดาหกสิบบาทค่ะ ทศกัณฐ์กัดสีมาแล้วนะคะมีต้นเดียว แปดสิบบาทจ้ะทศกัณฐ์ค่ะกัดสีมาแล้วค่ะแปดสิบบาทเนาะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยสวยจังเลยอู้ใบสวยจังเลยชื่ออะไรจ้ะเนี่ยมีสองต้น
ไข่ดา ติดไข่ดา
ขายเท่าไหร่เนี่ยสวยจัง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทเนาะไม้เขามีสร้างหัวแล้วนะคะนี่ลูกออกมาแล้วนะมีสองกระถางนะคะอุ้ยมันมันเหมือนพญาขอมก็เหมือนนะพระเขียว
กินดีค่ะเอาลูกเขาแล้วแหละ
หืม
ลูกพยักหรอ
ลูกพญาขอมเหรอ
เออ
สวยนะเนี่ยสวยมากเลยก้านดำเลยใบเขาโทนดำกระถางละห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาด้านนี้นะเมืองนนท์นะเมืองนนท์ด่างกระถางนี้ป้าเขียวขายเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยบาท ได้ไหมหนึ่งร้อยบาทแล้วป้าแมวบอกแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้เทพสายลุงด่างแบบนี้นะคะป้าเขียวขายให้แปดสิบบาทจ้ะมีสองกระถางค่ะแปดสิบบาทจ้ะเทพสายลุงนะคะ ต้นนี้อะไรเพชรเจ็ดสีเหรอป้าเขียว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่ออะไร
ลูกไม้ลูกไม้อาจารย์ปอ
ลูกไม้จันปอเท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบบาทเหมือนกัน
แปดสิบบาท
เออไม้ด่างตรงนั้นนะแปด
อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย จ้ามาด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้ด่างที่สวยเลยเนาะเนี่ยเนาะโอ้หนูว่าป้าเขียวจำชื่อไม่ได้มากกว่าวะ นี่นะคะ
ยอดเลย
ลูกไม้จันปอเหมือนกันไหมเนี่ยหน้าเนี้ย
อืม
ว่ามันด่างสวยจังเลยเนาะเอาแปดสิบบาทค่ะแปดสิบบาทนะคะมีสองกระถางจ้ะแปดสิบบาทจ้ะ เทพอักษราเท่าไหร่ป้าเขียวเทพอักษราก็แปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะ
ไม้ด่างตรงนั้น
ด่างสวยๆเลยค่ะแปดสิบบาทจ้ะ ค่ะ ค่ะต้นนี้ชื่อว่าพระเงินนะคะ เอฟ ซี พระเงินนะนี่นะคะพระเงินด่างแบบนี้นะคะ แบบนี้ป้าเขียวหลอดใหม่ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะป้าเขียวขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้สีเมืองเพชรนะคะสีเมืองเพชรร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เอาร้อยเดียวพอนะป้าเขียวเอาออกไปออกหนึ่งร้อยบาทจ้ะสีเมืองเพชรนะคะ เอฟ ซี บอกป้าเขียวเอบอกป้าเขียวด้วยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะแก้ไขตัวเลขนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ โอ้โหต้นนี้สินี่ลูกไม้ตัวนี้ด่าง ด่างแบบนี้เลยค่ะด่างเหลืองด่างเหลืองออกชมพูนะคะหน้านี้หายากนะคะ ด่างเหลืองออกชมพูอย่างนี้นะหน้านี้หายากมากค่ะนี่นะคะ เอฟ ซี ด่างเหลืองชมพูเขียวชมพูนะคะเขียวเหลืองชมพูเลย โอ้ยต้นนี้สวยมากเลยเนี่ยเท่าไหร่ป้าเขียว หนึ่งร้อยบาทอ่ะขายให้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทจ้ะต้นนี้สวยจริงๆยอมรับสวยมากเลยด่างด่างชมพูค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะด่างชมพูนะด่างชมพูนี่ก็ขอบใบนี่ก็ออกด่างเหลืองนะคะด่างเหลือง ขาวชมพูค่ะนี่เป็นลูกไม้ด่างนะคะเนี่ยสวยค่ะหน้านี้สวย ต้นนี้ชื่ออะไรจ๊ะเป็นพุ่มดีจังเลย
เทพศิลานะ
อ้าวอุ้ยทำไมใบมันสวยอย่างนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะเป็นฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ศิลานะ
แล้วต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองแผงเขียว ด่างแบบนี้นะคะ เท่าไหร่ดีเนี่ยเอาไปห้าสิบบาทได้ไหมเนี่ย
เออ
กระถางละห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ จ้าโอ้โหมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี กวนอิมสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะกวนอิมสวยๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ โพทองพระเขียวเหลืออยู่หนึ่งเอ่อสองกระถางเนาะเป็นฟอร์มกอนะคะโพทองค่ะนี่นะคะ ฟอร์มกอละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วต้นนี้จะแพ็คไหวไหมเนี่ย <laughs> ถุงเงินถุงทองค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะมีอยู่สองกระถางค่ะ อันนี้เพชรพันล้านฟอร์มกอเท่าไหร่ป้าเขียว
ไม่ใช่เพชรพันล้าน
อะไรอ่ะ ปูขาว
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะลืมไปละ
อ้าวลืมไปจำชื่อไม่ได้
ผ่านก่อน
ต้นนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
น้ำเมืองนนท์
เนี่ยนะ
น้ำเมืองนนท์แยกนอ
ค่ะหน้าเมืองนนท์แยกหน่อนะคะต้นนี้ด่างแบบนี้นะคะป้าเขียวขายให้เก้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะมีต้นเดียวนะเก้าสิบบาทส่วนต้นนี้เอาไปห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ เอฟ ซี ซื้อนะคะนี่นะด่างแบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวนะนี่ไม้เขาสร้างหัวแล้วค่ะอันนี้ป้าเขียวก็ให้ให้ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทจ้ะ
น้ำแยกนอ
ทศกัณฐ์ในนี้ไซส์แม่พันธุ์ค่ะอยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ กัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะมีสองกระถางนะไซส์แม่พันธุ์จ้ะทศกัณฐ์จ้ะ นี่นะคะสีสวยๆแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะทศกัณฐ์ค่ะ
เท่าพ่อเรือนฟอร์มกอที่ใครอยากได้เลยค่ะ
อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ
ก็เลยเดี๋ยว มามัน
ฟอร์มกอนี่นะคะฟอร์มกอเลยเนาะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะต่อมาเป็นเรือนลาหุนนะคะ เอฟ ซี เรือนลาหุนเขาจะสวยมากนะคะอยู่ในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะในกระถางมีสองต้นเรือนลาหุนนะคะป้าเขียวขายให้เจ็ดสิบบาทจ้ะ นี่นะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ นินละเสนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขายให้ห้าสิบบาทวันนี้โอ้โห
เขาห่วงลูกเขา
นินละเสนเนี่ยเป็นไม้โบราณนะคะนี่เนาะนี่นะคะนินละเสนจ้ะ
ไม่เขา
ห้าสิบบาทจ้ะ ไก่ฟลอริดาห้าสิบบาทนะป้าเขียว
จ้ะ
ห้าสิบบาท
สาวโพธาราม
สาวโพธารามนะคะต้นแม่มีที่บ้านป้าแมวนะคะใบเขาจะออกขาวหมดเลยนะคะ เอฟ ซี
ใช่ไหมตอนนี้เขายังไม่กัดสีเขียว
แต่แต่แต่ แต่เขานานนานกัดสีมากนะคะนานกัดสีมากเนาะ เท่าไหร่ห้าสิบบาทนะจ๊ะสาวโพธารามนะคะต้นแม่ที่บ้านป้าแมวมีนะคะถ้าใครอยากเห็นเนาะ ห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้หัวใจอะไรเนี่ยป้าเขียว
หนุไอหนุมานเผาลงกา
หนุมานเผาลงกาเขียนว่าหัวใจ
หัวใจทศกัณฐ์
เท่าไหร่ห้าสิบบาท
อืม ไม่ไม่ต้องเอาก็ได้ไม่เป็นไรก็เอาแต่รอบนอก
อืม เนี่ย
เออเอาถาดนอกๆ
เรือนหลวงค่ะเรือนหลวง เรือนหลวงนะคะป้าแมวอ่านเลยนะเรือนหลวงราคาห้าสิบบาทจ้ะ หงสุวรรณห้าสิบบาทนะคะ ตาละแม่กุสุมาห้าสิบบาทจ้ะ เท้าจันทชนค่ะห้าสิบบาทค่ะ เพชรมณีนะคะเพชรมณีเวลาจะกัดสีเนี่ยเขาสวยมากค่ะ เอฟ ซี จะออกเป็นชมพูแล้วก็ใบม้วนๆนะคะใบม้วนๆนะเพชรมณีนะคะห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะเพชรมณีนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะม้าสีหมอกก็เอาไปห้าสิบบาทนะคะม้าสีหมอกสวยๆเลยค่ะห้าสิบบาทนะคะ แล้วมีไก่ทองอยู่สองกระถางนะจ๊ะนี่นะไก่ทอง ไก่ทองนะคะมีสองกระถางเอาไปห้าสิบบาทจ้ะกระถางละห้าสิบบาทนะคะ ค่ะส่วนต้นนี้เป็นฮองเฮานะคะฮองเฮาเนี่ย เอฟ ซี ซื้อไปปลูกเป็นฟอร์มกอจะสวยมากนะคะเอาไปกระถางละห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะฮองเฮาห้าสิบบาท มาด้านนี้นะคะ
บดินทร์เดชา
โอ้โหพี่จินขายเป็นลูกไม้หมดเลยไม่รู้ เอออ่าต้นนี้ชื่อว่าบดินเดชาค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ บดินเดชานะคะ เท่าไหร่พี่เขียวห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอืม
ห้าสิบบาทพญาพันวังก็ห้าสิบบาทนะคะป้าแมวขายให้ห้าสิบบาทเนาะ ค่ะ หงเหินค่ะ หงเหินเนี่ยจะสวยมาก เอฟ ซี ซื้อไปปลูกฟอร์มกอเลยนะ
อืม
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาทกัดสีแล้วอ่ะ
ห้าสิบบาท ค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะ
อ่ะเจ้ากรุงลงกา
เจ้ากรุงลงกา ก็ห้าสิบบาทจ้ะ โอ้โห วันนี้ตรงนี้คือตระกูลตับแอบไม้บอนเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้เก่าๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ
ใกล้แล้วน่ะ
เอฟซี ป้าเขียวเขาก็เพาะไว้เมล็ดนะคะนี่อันนี้แตกแล้วนะคะนี่อันนี้แตกแล้วนะ
เออนั่นใกล้จะแตกแตกแล้วมั้งแตกหรือยัง
นี่แตกแล้วค่ะนี่นะคะ ฝักแตกนะคะ นี่แตกเป็นเมล็ดแล้วนี่ก็
ลองลองลองเขี่ยที่มันหลุดไหม
หลุดแล้วพี่
เออหลุดกันแตกแล้วเอออยู่ในนั้นน่ะปล่อยมันเถอะ
นี่นะคะเนี่ย ก็นี่นะเอาก็ถุงเอาถุงในนี้ครอบไว้ป้าเขียวจะหลุดเนี่ยเอาหาอะไรมามัดเนี่ย
เออ ฉันไม่ได้เอาอะไรมา
เอามัดก่อนเนี่ยนะคะเราต้องมัดไว้อย่างนี้นะคะ เอฟ ซี มัดไว้แบบนี้จ้ะเขาแตกออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ไปเพาะนะคะ โอ้โหมดแดงขึ้นเต็มเลยป้าเขียว
ขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นดอกของป้าเขียวนี่แหละ เออ มากำจัดเลย นี่นะคะเขาแตกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เอฟ ซี แล้วเราก็จะไปขยี้ใส่กระชอน เล็กๆนะคะเม็ดเขาจะเล็กมากนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะเราก็สลัดได้เลยค่ะเนี่ยนะเยอะมากนะคะเนี่ยนะเยอะมากค่ะ เนี่ยแล้วก็เอาห่อไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยนะจ๊ะ โอ้ยมันกินว่ะป้าเขียวเดี๋ยวมันจะกินของป้าเขียวหมดเลยนะเนี่ย
อ้าวไม่ได้ดูหรอกนะ
เนี่ยเนี่ย
ไหนยกมาเลย ต้นไหนวะต้นไหนวะอ๋อศิลานุภา
มันแตกหมดแล้วต้นนี้เนี่ย เนี่ย จับไปดีเนี่ย
อ่าได้แตกละ
นี่นะคะป้าเขียวก็ผสมมาอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเขาขึ้นดำอีกดำเรื่อยๆดำเรื่อยๆเราก็เอา เอามุ้งหรือเอาอะไรมาครอบเขาก็ได้นะคะนี่นะจ๊ะ พี่เขียวไม่เอาน้ำใส่เขามั่งเลยตรงเนี้ย ไปอยู่ที่ในน้ำหน่อย
อันนี้นางละครนั้นเนี่ย
เออนางละครเขาสวยจังเลย
ก็กะจะได้ลูกใบไผ่
นี่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยสวยๆเลยค่ะเนี่ยแบบนี้นะ เอฟ ซี ก็ลองไปผสมดูนะคะเนี่ยค่ะป้าเขียวก็เอาเกสรต่อเกสรนะคะมามาแต้มกันนะคะเอาหลายๆสายพันธุ์มาแต้มแล้วนี่มันก็จะกลายเป็นลูกไม้ค่ะ นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ
จะได้หน้าไม้ใหม่ๆ
เราก็จะได้หน้าไม้ใหม่ๆลูกไม้สวยๆค่ะ เอฟ ซี นะคะเนี่ยเนาะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีจ้า